สนับสนุนโดยเล็กเซนกับซางคูเล็กที่แข็งกันทนทานได้มาตรฐานสากล iso 9001 <P ew r its> พเพราะความแข่งแห้งต้องเริ่มต้นจากห้าถาดเล็กเซนที่ได้มาตรฐานสากลต้องเล็กกา้างคูหรงงานตั้งอยู่ที่ลักสิบสามเมืองใกลรซอนพวมีหานแขวงสวรสด์เขตส่วนเกอข้อมูลที่ต่อตามหน้าจอมีบริการจะส่งโทรประเทศในราคาที่เป็นกันเองกันเอง สบายดีพี่โป้เศ้าหนิดหลังจากที่ป้อยสารคดีแต่ข้อฟ้าเกยวกบุญบังไฟบ้านแดนสวรรค์เมืองเซโปนแขวงสวรรคเขตทั้งวิดีโอปี2 0 1 6และสองพเพี่โพก็ได้ถามกันมากด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นพ่เลอือขึ้นจับจูดคำถ,ถามได้ห้ามฟังของมากโดยเฉพาะจากพี่น้องทางฟังไทยว่าจับจูดแบบนั้นมันเสงพี่น้องทางฟังขวาได้ถามไทยมากด้วยความเป็นห่วงมื้อนี้ข้อก็เลยที่มากใข้อข้องเจอว่าเป็นพ่เลอือบังไฟล่าจึงจับจูดเธอผู้ที่ยังไม่ทันในห้าเจอทั้งยูฟ่ฟังไทยพวกเขาจจับด้วยหผลัก3้ามแ้ง ันคือการสแสดงและการตลาดเริ่มต้นกันที่เหตุผลที่หนึง่งเพื่อความแหง้งพวกเขาจับที่หัของมังไส้เวลาจูดเพื่อให้มันมีแห้งกดตามก้เกณฑ์ของนิ้วตันแล้วขาโมเมนตัมของมันจะเพิ่มหึง่งแบบเดียวกันรับเวลากาันตดอยู่ปลายก้นแล้วเว่งงอมาบ้าดเดียวเพื่อให้ได้ตดที่หุ่นแห้งกว่าอันนี้ก็เส้เดียวกันการจับบังไส้ไว้เวลาที่มันกำลังจะอ,อ้อตแล้วปล่อยไปบ้านเดียวจะเห็นได้บังไส้นั้นหึ่งไปในท้องฟ้าอย่างเทงตุงและงดงามตั้งฉากกับหน้าโลกเก้าสิบองศาพอดีแล้วมันจำเป็นที่เราต้องเสี่ยงได้กาาเนิมพอ ความเสอที่ว่าถ้าผู้เลิศซื้อบังไฟจูดแล้วหึ้นฟ้าสูงและโวงงามปีนั้นจะโชคดีตลอดปีถ้าบาังไฟผู้เลิศมีหึ้นหรือหึนมีสูงหึนมีเท้งปีนั้นโด่งจะมีค่อยดีตามลักษณะของบังไฟดังนั้นผู้ผลิตบังไฟจึงต้องเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้บังไฟของตนเองหึ้นไปในท้องฟ้าอย่างงดงามเพื่อเอาเจอผู้ซื้อเพื่อมันแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายทั้งคนขายและคนซื้อเป็นการเอาเจอลูกค้าอ่ะน,นะเฮ็ดผลที่สองมันคือการแสดงเพื่อให้ผู้ส้มลุ้นระทึกไปกับการโชคของบุรุษบังไฟล่องปาีีนนนัั้มมคจะืออจจูทีมเหหา่่ง แต่มันโค่นจะฮึ่งจืดลายกว่าันตามรับโดยพื้นฐานแล้วการป้อยห่านาวาการขี่ปนาวุธและบังไฟมันจะค่อยๆเคลื่อนตัว จากจุดสตาร์ทย่างสานั้นมันมีซาเจอพ่อสำหรับคนเล่าก็เลยมีการจับจูดเพื่อความระทึกเจอจนถึงขั้นสี่ท่นเท้า,ทาจากปัญจนครยังต้องหยุดการตามหาหนางมโนราเพื่อม,มาส้มการจับจูดบางไฟและบางไฟที่จับจูดนั้นสามารถทำความไวได้จากจุดสตาร์ทได้สูงกว่าซูเปอร์คาร์อย่างลัโบกินีและเฟอร์รอรี่เสียอีกรถสปอร์ตเล่านั้นสามารถทำความไวได้สูงสุดเพียงแต่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากที่ออโต้ได้4ีวินาทีแต่บางไฟที่ถือจับจูดเหล่านี้สามารถทำความไวได้ต่ำสุดถึงงงงกกิิโลเมมตตตตร่่่่อัว้้แนาาาทททีีถปยจห คนละสันกันวุ้ย และเหตุผลที่3มันคือการตลาดเมื่อผู้ส้มเห็นแล้วว่าบางไฟของค่ายมีแห้งไหวปลอดภัยมีแต่ผู้ที่เยอ่อเสริมดวงสตาร์ให้ตัวเองก็ย้อมไปหาบางไฟจกขายเขามาจูดในบุญบ้านตนเองบางไฟดีย้อมมีคนถามหามันเป็นการโซ่เพื่อซื้อเจอผู้สม้มและถ้าเจ้าคล้องตลาดบางไฟได้นั้นมันหมายถึงเม็ดเงินนับพันพันล้านต่อปีลองขึ้นบ้างว่าในปีหนึ่งแขวงหนึ่งจะมีบุญบางไฟเกือบทุกบ้านของทุกเมืองแต่ละเมืองจะจูดหลายร้อยบ้างราคาแต่ละบ้างรักสามแสนกีบจนไปถึงราคาลักสิบล้านก,ก,ก,กีบต่อบ้างถ้าบางไฟเจ้าดีพ จับจุดโซ่หึ่งงามมีแต่ก็จะมีการบร่ต่อต่อ,ตอกันไปเมื่อถึงบุญบ้านนั้นเมืองนั้นคนก็นจะไปติดต่อเมาเอาบาังไฟเจ้ามาจูดและเงินก็นจะไหลมาเทมากแต่เงือนไขที่สําคัญที่สุดคือบังไฟเจ้าต้องดีและสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์บังไฟหนึ่งหมื่นบังของเจ้ามีสิ์แต่แม้แต่บางเดียวและเจ้าต้องได้จับจุดทุกบ,บงังถ้าบังไฟเจ้าแต่แม้แต่บังเดียวคนจะมีซื้อบังไฟจกขายเจ้าไปอีหลายปีและสิ่งที่สําคัญที่สุดคือบังไฟของขายเลิกก็ต้องเป็นคนขายนั้นล้างเองและจูดเองถ้าเกิดพิลหนพวกเขา ภาพพิโอบผลที่ตามมาโดยตนเองมีเฮกห้องหาพู้เลอเพราะจันญาบันของบุรุษบังไฟคือบังไฟเขาา่าเฮ้ายาจูดบังไฟเฮาเขามีมีทธิจูดเพราะบังไฟทุกบังของแต่ละค่ายเดิมพันหดือซักสี่ในโซนเวลา10ิปก็ปีที่ค่อยไปเบิ้งบุญบังไฟในแขวงสวรรค์เขตมาลายสิบบอนค่อยยังมีท่านได้เคยเห็นบังไฟขายเลอแแต่โซนยุคแขวงอื่นแต่หรือมีแต่ค่อยกบมีหูอันนี้เวาเฉพาะในสวรรค์เขตบ้านคอยบังที่แต 99. 99่เก้า9ิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นเป็นบังไฟของคนเนาะที่เฮ็ดมาเองจูดเองเป็นย้อนการล้างมือที่่่ไไไมด้้เิกหรืืือออซงฟจาน ที่มีได้มาตรฐานสาหรับบังไฟขายที่เฮดมาได้มาตรฐานล้างยังทื่วิธีพวกเขาเอาชีวิตของตนเองขึ้นไปจับจูดเฮเบิร์เลยว่าของเขาดีซํ้มเลอแต่ถึงน้นเลิอกกตามอุบัติเหตุและความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกมือเพลงแต่ในวงการบังไฟมาตรฐานของสวรรค์ประเทศยังมีเคยมีคําว่าบาังไฟแต้สาหรับบรุษบังไฟแห้งินแดนใด,ด,ดโนเสาแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดมีแมนบังไฟแต้แต่มันคือปอดของผู้จูดกรุณาไปเซ็กปอดในเรือสู่หลังจากจบงานนะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางต่หปะีั้าลองมาซื้อองไฟยู่แข นาเขตบานคอยเดอ์ทับประกัศคุณภาพจับจู่เธอแบบนี้เลยถ้าบาังไฟเจ้ามีดีพ่อห้ามลอกเห็นแบบเพราะอาจจะตายได้นี้แหละสมสาญ,ญาน้ำที่บ่าบังไฟเล่ามาตรฐานสากลฝ่าน,น้ำดื่มโลมากครับทานสามารถติดตามวิดีโอไม่ได้ทางยูน่าสตูดิโอถ้ามันทื่อเจอเจ้าก็อย่าลืมไซปปุ่มไลค์ปุ่ม,มแชร์ให้เป็นประโยชน์คอคอบจอื่อ